สองสาววอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก พูดถึงทีมสาวไทย สองสาววอลเลย์บอลหญิงแชมป์โลก 2022 เปิดปากสารภาพถึงสาวๆทีมชาติไทย หลังได้ดวลกันในทัวร์นาเมนต์ล่าสุด วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 FIVB Volleyball Women's World Championships 2022 หลังจากที่ได้ผู้ชนะหนึ่งเดียวแล้วเรียบร้อย นั่นก็คือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเซอร์เบีย สามารถเอาชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบราซิลไปได้ 3-0 เซต คว้าแชมป์โลกไปครองอย่างยิ่งใหญ่ สองสาววอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกเพิ่งเปิดปากสารภาพถึงสาวๆทีมชาติไทย หลังจากที่เธอสองคนนั้นได้ถูกเชิญไปร่วมรายการ SK ในประเทศ เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการเรื่องราวในการแข่งขันชิงแชมป์โลก พร้อมกันนี้ทั้งนักกีฬาทั้งสอง ได้เผยถึงคู่แข่งที่ต้องเจอในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว สร้างความแปลกใจอย่างมากก็คือ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่หลายคนอาจมองข้ามได้อย่างน่าสนใจ ซึ่งโบยานาเดซา เจ้าของตำแหน่งมือเซตยอดเยี่ยมของรายการ ได้พูดถึงสาวไทยว่า ใช่เรากลัวทีมไทยอยู่บ้าง เพราะพวกเขาเล่นได้แตกต่างจากชาติอื่นๆ พวกเขาเล่นกันเร็ว สามารถบล็อกและตีบอลไปได้ในทุกทิศทาง มันเป็นงานยากของเรา แต่สุดท้ายเราก็กลับมาได้ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ พวกเขาดูมีความสุขเสมอกับการเล่น แถมตอนแข่งจบ พวกเขาก็ยังเปิดเพลงและร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานในห้องพักนักกีฬา สาวไทยน่ารักเสมอ ด้านโจวาน่า สเตวานโนวิช ตำแหน่งบอลเร็วเผยว่า ฉันต้องทำหน้าที่ในการบล็อกผู้เล่นไทย ทำให้ฉันปวดหัวมาก กับการที่พวกเธอกระโดดขึ้นพร้อมกันหลายคน มันเหมือนกับว่ามีลูกบอลอยู่ในสนามถึง 3-4 ลูกเลยทีเดียว เรียกได้ว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สร้างความประทับใจไปทั่วโลกเลยจริงๆค่ะ